มาตัวน้องมาตัวน้องมาอีกมาซ้อมกัน
เอาครับคลิปที่ 4ครับ
ว่าหายมันปลาคอตัว
เมื่อคลิปนี้ก็สิเอา
นี่ปลาคอตัวหนึ่ง
ครับก็สิไปเอา ครับสิไปเอางัวเข้าคอกครับ แล้วบ่แล้วก็สร้างครับ เพราะว่าค่ำแล้ว ซุมื้อนี้ก็คอยขนลงเอา อายทำให้พี่น้องเบิ่งครับ
นี่ไงเขาเก่งน้ำเจ้าออกเขาสอนตัวนี้เอา
ครับ อายทำให้พี่น้องเบิ่ง4คลิปซะก่อนเอาเทใส่นี่
เอาขึ้นให้เขาลองขาลองไปทำอะไรนะ
เอา คลิปที่ 4
นอนโดยฉันชอบแค่
ลองมา ไป ปลานวลจันทร์รุ่นนี้ ถ้าอีกปีหนึ่ง2 ปีนี่โอ้คือสิ ครับสนุกยื้อเนาะครับ สำหรับสายปลาเกล็ดของเฮาครับ ครับ ปลานวลจันทร์ยี่สบซุ่มหมู่นี่ ครับอีกปีหนึ่ง2 ปีถ้ามันใหญ่นี่ครับ รับรองว่า สายปลาเกล็ดเฮานี่ คงสิมั่นแน่นอนล่ะครับ ปลาจีน ไป
มา
เต้นดีแข็งแรงเทดอก
ใส่ขี้ขม
เอา ไปฮอดหนอง สองมือมึง หงายแตงสิเป็นไปแดกเลย เอายก ครับ ไอ้ปลานิ่นก็หลายครับปลาในก็มีครับ กับปลาปุ้มปุ้ยครับ
ข้างในบ่มี ข้างใน ตรงนี้ก็เยอะอยู่นะ
มันหลายอยู่แล้ว ปลาอยู่ใกล้ออกมา แหะตันบ่เนาะยัดมา โอ้ปลานิ่นตัวนั้นงามพุ่น ตกตัวนี้ก็งาม
ไปยี่สกเขาเรื่องดี
อ๋อ ตกก็งาม
อ๋อ โอ้
ไป
เอาอีกไหมแม่
เอาวิ่งส่วนมาใส่
มาชวนได้หลายถึงยังไง
เอาครับเอาสิเบิ่ง เท่านี้ครับเพราะว่าพุ่นครับตะเวนที่ตกดินแล้ว แต่งัวเขาคอก เดี๋ยวหลายก็พากันคอยเอาลง มันทำแล้ว เอาสอนรองมาใส่ โอ้สายยี่สกแต่ละตัว
เอาล่ะเนี่ยสอนเลย
งาม สอนมาใส่หลายๆอันเนาะ
ปลาคอ ฮะนี่ปลาคอ นี่ เห็นตัวหนึ่งเลย มันปล่อยลงนอกจาก
เอาไม่หยิกแข็งเอ้ยตัก
เอาล่ะ เดี๋ยวจะลองมาเอาสดๆน้ำตาลหมูได้ตอนใดก็เอา ลองก่อนมันเป็นอันนั้นมันออกเก็บมันออก เออให้ลองมาบอกเอา
โอ้มันก็เหลือหลายเนาะ
เออ
เอาพากัน
ตัวนี้ไม่ให้นะคะ
คอยเอาลงบานเอาสิแปลงัวเขาคอก
ไปโหลด เอาละซื้อ
โอเคครับอ๋อคลิปสุดท้ายครับเพราะว่า ป่าเหลือหลายอยู่ แต่ว่าเวลาบ่อำนวยครับเวลาค่ำ ก็ให้พี่น้อง ครับได้เห็นแล้วครับว่าครับป่าเฮาก็ยังเหลือหลายครับ ครับ คุณ เอา ให้ถ่ายเบิ่งแค่นี้ครับ ทำนี่ก็สร้างความมั่นใจพี่น้องแล้วครับ อีกปี2 ปีข้างหน้าครับสัญญาเฮายังเหลือหลายครับ โอเคนะครับ